ทีชาของเราหรือว่า เจ้าฟิน บอกเลย แม่ทีชามาก่อนค่ะ ได้แม่ทีชามาแล้ว ได้เวลาไปฟาร์มน้ำหมึกแล้ว มีแม่ทีชาสองตัวก็ดีนะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่เราชอบเรียกคือกระดาษเช็ดขี้ ซึ่งตัวโปรดของเพื่อนเราก็คือตัวนี้ค่ะ แต่เพื่อนยังไม่ได้เนาะ กูเล่น Dandy World แบบชีวิตจริงอะ เนลลี่อีกแล้ว เราเจอเนลลี่บ่อยมากทุกคน พีคเหรอ พีคเหรอพีค
พี่นายข้าว ไก่ใน
พีช
คู่กับข้าว
พีช พีช
นี่ของพี่นายน้ำนมเนี่ย
เธออยู่ไหน พีช
กาแฟ นมจีน ของน้อง
พีช เธออยู่ไหน พีชเธออยู่ไหน เธออยู่ไหน
นมจีนเปล่า
พี โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวใส่ไว้นั่นก็ได้
พีช
อ่ะแล้วเก็บมา
ทำไมพีชต้องเข้าตามหนู พีช สวัสดีจ้า <laughs> ไปกัน ไปกัน ก็ว่าอยู่ทำไมมันดูคุ้นๆพีคเอ้าทำไมยังไม่ตามข้ามาข้าอยู่นี่ข้าคือทีชา ตามมาตามมา ตามมา หวังว่าเธอจะไปได้นะพีค
พี่นาย
เข้าเข้าเข้า
น้ำจิ้มราดไข่อ่ะ
เข้าดิ เอ้าพีคออกทำไม ได้ ไปกัน ไปเล่นกัน เอ๊ะ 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 ยอมรับก็ได้ อะไร รอแป๊บ รอใคร รอใคร โอเค เอาเถอะ มาแล้วมาแล้วหลายคนเลยหลายคนเลยหลายคนเลยหลายคน โอ้โหมา5 คน5 คน โอเคทุกคนอย่างน้อยก็ได้เจอพีคเพื่อนเราซึ่งเรา พีคบอกว่าวัน อันนั้นเพื่อนไม่ว่างวันอาทิตย์เพื่อนไม่ว่างแล้วเพื่อนก็เข้าตามเลยหา แต่จะบอกเลยนะเพื่อนเลือกแย่มากที่เลือกไอ้โบตึงเอ้ยไอ้บล็อกเต้น เอ็กต้ามา2 คนเลยเหรอ ก็ปวดหัวเองแล้วนะ same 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 sleep do โอ same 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 เอาแบบเดินไปแหละ แต่เราบอกเลยนะ มี3 ตัวคือเราจะจำเพื่อนเราได้ไหมก่อน โอ้โหสิงร่างกันแบบนี้ใครจะไปจำได้อะ โอ้นี่ น้องชื่อพีค อ้าว น้องผมชื่อพีค พีช <laughs> พีคปั่นเครื่องเหรอหรือนี่พี่พีค งงอ๋อพี่พีค พี่พีคไม่ใช่พีค โอ้โหพีคปั่นเอาเร็วๆหวังว่าพีคจะทำเป็นนะ โอเคบัฟให้พีค แต่เราจะวิ่งพีควิ่ง พีค พีควิ่งพีค พีช พีชวิ่งพีช ไม่พีช ไม่พีชนี่เธอตายแล้วเหรอ โอ้พีคยังอยู่ค่ะฟู นี่นะ เมื่อกี้ใครแตกอะ นี่ไง ไม่ใช่พีค แล้วพีคอยู่ไหน พีคอยู่ไหน เอาไม่ใช่พีคนี่หว่าแล้วพีคอยู่ไหน อยู่ไหน พีคอยู่ไหน พีคอยู่ไหน ฉันตายแล้ว โอเค เคร อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ ฉัน ก็ตาย ฉันก็ตาย จะ เจอ กัน นะ โอเค เมื่อน่าจะกดกลับล็อบบี้แล้วแหละ คือเราไม่ได้กดเชิญเพื่อนพีคนะแต่พีคเข้าตาม เห็นว่าพีคเล่นเกมนี้ไม่เป็น พีค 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 พีคอยู่ไหน พีคออกแล้วเหรอ ออกดิพีคออกแล้วเหรอ อย่าบอกว่าพีคออกแล้ว โอ้ นี่คนที่เราเพิ่มเพื่อนไปนี่คือพี่พีคเหรอ โอ้พี่ยังอยู่ ขอตามพีคไปก่อนนะ ฉันชอบเขียนพีชมากกว่าพีคอะเพราะ ชอบอะไรที่โรงเรียนก็เรียกพีชพีชพีชอยู่ตลอด แต่บางทีก็เรียกพี่พีคเรียกพีคเฉยๆ <laughs> เอ็งสิงร่างข้าทำไม โอเคเราทำให้นางมีสมาธินิดนึง ได้ละไป ไม่ใช่ข้าเว้ย ข้าอยู่นี่ เราอยู่นี่ ไปไหน เอ้า AFK ทำไม ก็เอ็งรอพี่อ่ะเอ็งรอพี่อีกเร็ว เอ็งรอพี่อีกเร็วไม่ได้ไปไหน มาสิ มาสิ พูด รอก่อน ปืดปืดปืด โอ้โห ไป ไปสิ โอ้โหพีคเดินมั่ว มั่วมากค่ะ พีคเดินแบบอีลุงตุงนางมาก บอกนะคะถ้าพีคมาดูคลิปนี้แล้วขอโทษนะคะที่ว่านิดนึงแต่คือพีคตายตั้งแต่เริ่มเกมจริงๆคือพีคถ้าเธอมาเล่นเกมนี้นะฉันแนะนำให้เธอแอบ แอบแล้วก็แอบถ้า ไอตัวที่มันเปื้อนไอสีดำๆอ่ะเธอจะวิ่งหนีได้ แต่เธออ่ะจะต้องมาเก็บน้ำหมึกเพื่อซื้อตัวละครต่างๆแล้วอ่ะ ถ้าเธอเจออันที่มันเป็น อันนั้นเธอเก็บได้นะแต่ถ้ามันไม่มีเทปพันอยู่อ่ะคือเธอจะเก็บไม่ได้ แต่เธอจะเก็บอันที่มีเทปโอ้โหสองพี่น้องคู่นี้เข้าตามกันทำไม ลูกเกต บอกแล้วนะครับว่าผมเล่นเก่งผมไล่ทีชาร์เคชิวมาแล้ว นะเดี๋ยวเราจะไปเล่นบ้านฟูดหวานกัน ถ้าประตูลิฟต์เปิดเราจะใช้สกริลรูด นะพีคถ้าพีคจะเล่นกับเราอีกคือพีค ทำตามคำแนะนำทีเราจะเอาคลิปนี้ลง YouTube แล้วถ้าวันอาทิตย์อะพีคกลับมาจากเรียนพิเศษช่วยดูด้วยนะคะจะได้มาเล่นกับฉันค่ะ ถ้าพีคเล่นผิดคือฉันจะ ใส่พีคอะสกริลต้องกวาด พีคโดนบักว่ะ ขำพีคกับพีคโดนบัก ต้องกวาดต้องกวาดต้องถูต้องถูต้องกวาดต้องกวาดต้องถูต้องถู โอ๊ยเสียใจ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนปีกูปีกูปี เป็นการสปรีดเนาะ ฟิ พีช พีชวิ่งโคตรช้าเลย ไม่เห็นวะ โอ้ย โอ้ย ได้หรอกแล้วนะ ว่าฉันตามเธอคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวเราขอไปเล่นกับเพื่อนก่อน